ชอบเสียงอันนี้นะมันก็จะไปจับที่หูนะ เนี่ยมันจับไปหยิบฉวย ตาหยิบฉวยหูขึ้นมาใช้งาน หยิบฉวยจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาใช้งาน ตรงที่จิตเราหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะแต่ละอันเติมคำว่าหรือนะ ตาหรือหูหรือจมูกหรือลิ้นหรือกายหรือใจตรงที่หยิบฉวยนั้นเรียกว่าชาติ นะ ชาติก็คือการที่จิตเข้าไปหยิบฉวยอายตนะขึ้นมา มีภพใช่ไหม มีภพ ก็ผลักดัน ให้เกิดการหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาถ้าไม่มีภพ ก็จะไม่มีการหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมางั้นสิ้นภพก็จะสิ้นชาติ นะ สิ้นภพเมื่อไหร่ก็สิ้นชาติเมื่อนั้นนะ ตรงที่เราหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมามันจะรู้สึก ตัวกู นะมีตัวเราขึ้นมาแล้ว มีตัวเรามีของเราขึ้นมานะ แล้วสิ่งที่มีแน่นอนคือมีความทุกข์เกิดขึ้นทันที ยึดรูปก็ทุกข์เพราะรูปยึดนามก็ทุกข์เพราะนาม ยึดบุญกุศลทุกข์ไหม ทุกข์นะ บุญกุศลไม่ได้เอาไว้ยึดบุญนะไม่ได้เอาไว้ยึดนะ เอาไว้เป็นเสบียงเอาไว้เป็นกำลัง สำหรับการเดินทางไกลในสังสารวัฏถ้าเราไม่มีบุญ หนุนหลังนะ ชีวิตก็ลำเค็ญแร้นแค้นนะ ยากเย็นเข็ญใจ อะไรก็มีอุปสรรคไปหมด แต่เรามีบุญหนุน ก็เหมือนเรามีเสบียงดี การเดินทางในสังสารวัฏก็สะดวก แต่ถ้าเราเอาแต่สะสมเสบียงแล้วเราไม่เดินทาง เราอย่างมากก็เป็นพ่อค้าขายอาหาร มีคลังสินค้า แต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอก ก็นั่งเฝ้า สมบัตินั่งเฝ้าบุญของตัวเองอยู่งั้นนะ เดินทางไม่ได้ บุญเป็นเสบียงเพื่อการเดินทางออกจากสังสารวัฏนะตั้งใจไว้อย่างนี้เลยนะ เสบียงนั้นเราพกไปพอประมาณ ไม่ใช่คนเดียวแบกข้าวไปเกวียนหนึ่ง แล้วจะเดินทางขึ้นภูเขาอย่างเงี้ยไปไม่รอดหรอก แค่พอมีข้าวกินนะแล้วก็เดินทางไปได้ อันนั้นดีพิเศษนะ ก้าวหน้าไปข้างหน้านะ ภาวนาไป แล้วก็มีโอกาสทำบุญรายทางระหว่างเดินทางมีโอกาสทำก็ทำ นะ คล้ายๆเราเดินทางไกลเดินในป่า เริ่มต้นเราก็มีเสบียงติดตัวพอกินได้สัก3 วัน ระหว่างที่เดินไปนั้นก็เก็บผักเก็บอะไรกินนะ ระหว่างทางนะ เสบียงเก่าหมดไปก็ไม่เป็นไรหาเสบียงใหม่ ไม่ใช่สะสมเสบียงจนกระทั่ง เป็นยุ้งฉางใหญ่ๆแล้วก็เลยไปไหนไม่ได้ต้องเฝ้ายุ้งฉางไว้นะ เพราะฉะนั้น ต้องอาศัย ความฉลาดนะในการเดินทางในสังสารวัฏเนี้ย อะไรที่เราไปติดไปคล้องไปยึดไปถือสังเกตให้ออก อย่าว่าแต่ความชั่วอะไรกระทั่งบุญกุศลอะไรบุญนะกุศลไม่ติดหรอก กุศลเป็นความฉลาด ไม่ว่าเราจะติดอะไรนะ สิ่งนั้นก็คือเครื่องผูกมัดเราไว้กับภพทั้งสิ้นเลย พาเราเวียนว่ายตายเกิดทั้งสิ้นเลย งั้นเราค่อยๆภาวนานะค่อยๆศึกษาของเราไป เรียนรู้ลงที่กายเรียนรู้ลงที่ใจนะความรู้ความเข้าใจมันก็จะกระจ่างแจ่มแจ้งขึ้นมา แรกๆเราก็เข้าใจปฏิจจสมบัติส่วนปลาย เราเห็นเลยว่ามีความอยากแล้วก็มีความทุกข์นะเนี่ยเห็นอย่างนี้เห็นตื้นๆต่อมาเราก็เห็นได้ละเอียดขึ้นมาระดับกลางๆนะ เราเห็นเลยว่ามีตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เนี่ยเริ่มเห็นละเอียดขึ้นแล้ว ก่อนที่จะเกิดความอยากก่อนที่จะเกิดความยึดนะเห็นตั้งแต่มีอายตนะแล้ว เราภาวนาเรื่อยๆต่อไปเห็นละเอียดขึ้นไปอีกโอ้ก่อนจะได้อายตนะมานะจิตนั่นแหละ มันผุดขึ้นมา กระทบ นามธรรมนามธรรมก็ปรากฏกระทบรูปธรรมรูป